เกม Bus of Simulator นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นกันเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเล่นกันเลยนะครับผม เกมนี้ครับผมน่าจะไม่เคยเล่นนะครับ พอที่รู้มา โอเค เอ่อ ไม่ใช่ตอนนี้ เอิ่ม อะไรเนี่ย โอ้ย ให้มาตรงนี้ โอเค อันนี้จะบอกว่าให้ไปดูตรงนี้มา คนอื่นนี่คือแบบ มีหุ่นยนต์เป็นของตัวเองแล้ว ส่วนผมงั้นเหรอ แหมเก็บแบบนี้อยู่ แล้วคือมันเก็บยากมากเลยครับ โอเคนะเป้ของผมเต็มแล้ว นี่ไงเนี่ย นี่เหรอเก็บน้ำมันเชื้อเพลิง อ๋อ โอเค เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ โอเคนะตอนนี้ผมได้เก็บน้ำมันเชื้อเพลิงครบหนึ่งร้อยอันแล้วครับ เราจะมา อ้าว โอเคนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว อ๋อ ให้ทำนี้ก่อน นี่อะไรเนี่ย
Ten, nine,
โอ้โอ้
eight, seven, six, five, four, three, two, one.
โอ้ เอาแล้วไง คืนไปแล้วนะครับ ตอนนี้น่ากลัวมาก โอ้ ออกไปแล้ว อ้าว เฮ้ยเฮ้ยโอ้อันนี้อะไรเนี่ย ตอนนี้เรามีเงินอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้ออันนี้เลย โอเคนะครับ
Eight, seven, six, five, four, three, ten,
โอเคเราจะไปแล้ว
eight, seven, six,
อันนี้เราเติมไม่พอนะ
four, three, two,
ก่อน
one.
ไป โอ้ ได้แค่นี้ ครับ ตอนนี้ เรามี สองร้อยหนึ่ง บาทนะครับ เปลี่ยนกระเป๋าเลยนะครับ โอเค ตอนนี้สามารถ ใส่แบบพวก น้ำมันอะไรพวกนี้ได้แล้วครับ ได้เยอะขึ้นดิ โอเค เดี๋ยวเราจะมา ทำกันต่อนะครับ บอกเลยว่าเกมนี้ค่อนข้างจะเล่นยาก และใช้เวลานานน่าดู ใครที่มีเวลาว่างครับ แบบ ว่างนานๆมาก ก็อาจจะมาเล่นเกมนี้ได้นะครับ เพราะว่าเกมนี้ใช้เวลาในการเล่นค่อนข้างที่จะนานเลยครับ แค่นี้ผมเล่นมาแล้วเกือบ สิบนาทีได้ ตอนนี้ผมเหลือเงินอยู่หนึ่งบาทนะครับ
Four, three, two,
เสียงอะไร อันไหน ไปแล้ว โอเคนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกรอบนึงนะครับ ผมอยากได้เงินเยอะกว่านี้ อ้าว โอเคนะครับ อ๋อ ให้โอนเชื้อเพลิงก่อน โอเคนะครับ
Ten, nine, eight,
seven
six,
six
five,
five four three two one ไปเลย
three, two,
เร็วไม่ต้องนับ โอ้ เอาแล้วไงครับ โอ้ไม่น่าจะหมดแล้ว โอ้ เฮ้ย ยืนตรงนี้ได้ โอเคครับ เหมือนจะมีปลากัวให้เล่นด้วยนะครับ ผมไม่ค่อยได้เล่นปลากัวนานมากเลย ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ไม่เก่งอย่างนี้สิครับ โอ้โหเกือบตก ใกล้ถึงแล้ว เอ๊ครับลงมาแล้ว หาบ้านตัวเองไม่เจอ โอเค อยู่ไหน ขายอัญมณีเท่าไหร่เนี่ย อ๋อ เอาอะไรดี อันนี้เล่น ไม่รู้มันใช้ได้ปะ
Ten,
โอ้
nine, eight,
ค่อนข้างที่จะเร็วเลยครับ
six, five, four, three, two, one.
โอเคนะครับ ไปดูร้านนี้ก่อน อุ้ย แพงเกินไป งั้นเดี๋ยวเราไปดูร้านเชื้อเพลิงนะครับ เอ้ย ที่เก็บนี่ โอเค ซื้อนี้ไปก่อนนะครับ โอเค อ๋อ ลืมไปเป้เต็มแล้ว บ้านผมอยู่ไหน โอเค อยู่นี่
Ten, nine, eight, seven, six, five,
โอเคนะครับ
three, two,
มาทำกันต่อ เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวเข้า โอเคเป้เต็มแล้ว วันนี้เราเติมเยอะๆเลยนะครับ มาทำต่อ โอเคนะ ตอนนี้ผมได้เติมเชื้อเพลิงนะครับ เป็น สามร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วนะครับ เดี๋ยวเราโอนถ่ายเชื้อเพลิงเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรีเซ็ตเครื่องก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ไปเลย
Ten, nine, eight, seven,
seven six
six, five,
five four three two one ไปเร็ว
three, two, one.
โอ้ อะไรไง ได้เงินแบบเยอะมากๆเลยครับ สามร้อย โอ้ my god เราเลยจากจุดที่เรามาตอนแรกนะครับ ผมกะว่าจะขึ้นไปบนนั้นเลยแต่คงไม่น่าจะทันแล้วครับ เพราะตอนนี้เดี๋ยวมัน ห้าสิบ สามสิบ โอ้ ไม่นะตอนนี้อยู่บนนี้ ลงมาลงมา เออ อื้อหือ ผมอยากรู้ว่าอันนี้ไปอีกรอบหนึ่งได้ไหม ถ้า โอเคไม่น่าได้ แต่ลองดูก่อนนะครับ เผื่อได้ ไป ว้าว ว้าย ตกมาแล้ว ไม่น่าเลย หนึ่งพัน สามสิบ อ่า ซื้อมาก่อนนะครับ โอเคนะครับ น่าจะเปลี่ยนแล้ว งั้นเดี๋ยวผมจะ ลองใช้นี้นะครับ แล้วก็อาจจะปิดคลิป
Ten, nine, eight, seven,
เรามีเงินอยู่ เก้าสิบห้า
six, five,
จะไปซื้ออะไรได้ดี
four, three, two, one.
อันต่อไปหนึ่งพันเลยครับ เราต้องมีน้ำมันเยอะๆ โอเคครับไปเต็มแล้ว ไปกันต่อ แค่นี้พอแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเริ่ม เดี๋ยวเราจะเริ่ม อ่า โอนถ่ายเชื้อเพลิง เข้าสู่ตัวยานต่อเลยนะครับ รีเซ็ตก่อน
Ten, nine,
เอาแล้วไง
eight, seven, six, five, four,
three
three,
two
two,
one
one.
ไปเลย โอ้ เอาเลยครับใกล้ถึงแล้ว โอ้ หมดละ โอเคครับ เดี๋ยว เราไปอัปเกรดอันนี้กันต่อนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวซื้อไม่ได้ ปิดก่อน ลองเล่นอีกนิดนึงครับ แต่คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ